เมตตาพาทำเมตตาทำได้คุณก็ทำได้ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เมตตาพาทำ
สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าจะทำเมนูเกี่ยวกับลูกอมสมุนไพรนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญก็คือขิงแก่นะคะ อันนี้ป้าซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าค่ะ ช่วงนี้แพงมากๆเลย เดี๋ยวมาปอกเปลือกก่อนนะคะ ส่วนตาที่จะงอกเราก็เอาไปเพาะปลูกได้ค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ มีตะไคร้2ต้น ใบมะกรูดประมาณ 20 ใบค่ะ แล้วก็ขิงนี่ป้าใช้ขิง 1 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีข่า 100 กรัม กระชาย 100 กรัม เดี๋ยวส่วนผสมจะมีบอกไว้อีกครั้งที่ใต้คลิปนะคะ นำวัตถุดิบมาหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ เตรียมใส่โถปั่นค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยพอปั่นได้นะคะ พอปั่นทุกอย่างละเอียดหมดแล้วเราก็นำมาใส่กระทะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งกิโล คนให้น้ำตาลทรายละลาย ถ้าใครจะใส่แบะแซให้ใส่ช่วงนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะ กวนไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางค่ะ ป้าก็จะกวนจนกว่าถ่านจะมอดค่ะ ไม่เติมถ่านอีก กวนจนแห้งเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ป้าไม่ได้ใส่แบะแซ เพราะว่าไม่ได้เตรียมไว้ค่ะ อันนี้คือเมนูเร่งด่วนที่จะต้องทำให้ลูก เพราะลูกจะต้องกักตัว 14 วัน จะให้เขาอมฆ่าเชื้อค่ะ เขาจะแก้เจ็บคอแล้วก็ละลายเสมหะด้วยนะคะ นี่ป้าจะทำให้ดูว่าเวลาเก็บเนี่ยเราก็เอามาคลุกน้ำตาล แต่ใครจะไม่คลุกก็ได้ค่ะ ส่วนตัวป้าจะไม่ชอบคลุกน้ำตาลนะคะ ทำเก็บไว้ได้นะคะ เผื่อฉุกเฉินค่ะ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากเราต้องช่วยตัวเองค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ